สวัสดีครับนะวันนี้เรา มาย้ายแอร์นะครับแอร์ใหญ่ขนาด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อนามัยบ้านโกกขี้หนูนะครับตำบล ชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้เรากำลังทำการล็อกน้ำยาเพื่อที่จะย้ายแอร์ไปติดตั้งใหม่นะครับ ของ โรงพยาบาลตำบลของเรานะครับ ชุมเห็ดนะครับวันนี้เราอยู่บ้านนะครับแถวบ้านเลยนะครับ วันนี้เรากำลังถอดแอร์อยู่นะครับ มีนกไปทำรังด้วยครับเอ้ยหนูครับ <laughs> นี่ครับ โดยช่างผู้หำใหญ่โอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ช่างแอร์ในตำนานครับเขาว่าในตำนานนะครับ อ่ะอันนี้คือภายนอกนะครับเรากำลัง ล็อกน้ำยานะครับไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ อันนี้คือภายในนะครับภายในห้องนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับเป็นแอร์แขวน ใช้อ่าสำหรับห้องใหญ่เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวตอนติดตั้งนะครับอันนี้เราย้ายไปติดตั้งใหม่เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับตอนนี้เราถอดแอร์อยู่เนาะนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับนะครับอันนี้เรามารีวิวตอนติดตั้งแอร์เสร็จนะครับอันนี้เป็นแอร์ขนาดใหญ่นะครับแอร์แขวนนะครับ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งแอร์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อนามัย บ้านโกขี้หนูนะครับเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้คือ แอร์แขวนนะครับเราติดตั้ง ให้กับ อนามัยนะครับ ชุมเห็ดของเรานะครับ ติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ครับ แอร์ใหญ่สำหรับห้องประชุมเนาะสำหรับห้องใหญ่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ สำหรับแอร์ใหญ่นะครับ นี่ครับ แอร์ใหญ่นะครับ ตัวนี้พัดลมสองตัวนะครับเป็นแอร์ของ อ่า แขวนนะครับ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับรายการเราก็แถมมารางครอบแอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ ติดแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์แขวนแอร์ผนังนะครับเราแถมให้หมดนะครับ ติดตั้ง มาตรฐานนะครับสำหรับฝีมือช่างของเรานะครับสมศักดิ์แอร์นะครับ ดูจากรีวิวการพันท่อนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นแอร์ขนาดใหญ่เนาะ นะครับ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับยังไงก็ฝากถึงลูกค้านะครับที่จะ ติดตั้งแอร์กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์มือหนึ่งนะครับมีหลากหลายยี่ห้อนะครับมีของ ไฮเออร์แคเรียนะครับมิตซูนะครับซันซุงนะครับแล้วก็ แคนดี้นะครับเซ็นทรัลแอร์ก็มีนะครับมีตั้งแต่ราคา หลักน้อยๆนะครับระดับกลางระดับมากนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ลูกค้าจะเลือกกี่ บี ที ยู ก็สอบถามกันเข้ามานะครับส่วนแอร์มือสองนะครับลูกค้ามีแอร์แล้วอยากให้เราไปติดตั้งให้เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาเนาะ นะครับจองคิวกันเอาไว้นะครับเราจะได้หาวันและล็อกคิวไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากเพจสมศักดิ์แอร์นะครับรับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง YouTube ของเราสมศักดิ์แอร์เช่นเดียวกันนะครับคนอ่าคนติดตามกำลังเข้ามาติดตามเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ของเรานะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับถามกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับระบบอินเวอร์เตอร์กับระบบธรรมดานะครับ เป็นยังไงข้อแตกต่างนะครับเป็นยังไงนะครับผมก็รีวิวให้ทุกคลิปนะครับ อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับอ่า ช่วยประหยัดค่าไฟเนาะแต่ว่าข้อเสียของเขามีเยอะนะครับมดเข้าแมลงเข้านิดนึงก็ <laughs> มีปัญหาแล้วแหละนะครับดูแลยากนะครับสำหรับตัวระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่ะ แล้วก็เวลาซ่อมก็ซ่อมแพงเนาะถ้าหมดประกันระบบธรรมดานะครับอาจจะซ่อมถูกนะครับดูแลง่ายนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับลูกค้าที่จะซื้อแอร์กับเราเนาะ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาติดตั้งให้ที่อ่า อนามัยบ้านโกขี้หนูนะครับตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคลิปนี้เราขอตัว ลาไปแล้วแหละนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวิดีโอหน้ากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วแหละสวัสดีครับ
Gol!